หากเรามองว่าการเกิดของเราในชาตินี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดตรงที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว มีโอกาสที่จะสั่งสมเสบียงบุญ ได้มาก สอง แต่ ความหมายของบุญนั้น สมเด็จพ่อกล่าวว่า วัตถุทานเปรียบเหมือนเปลือกกระพี้ของไม้ วัตถุทานเนี่ยลูกเคยเห็นไหมต้นไม้บางชนิดเนี่ยมันไม่มีเปลือกกระพี้พอมันเจอแมลงเจาะมันเข้าถึงแก่นในเลย ก็เยอะเพราะแก่นในยังไม่แข็งแรงถ้าไม่มีเปลือกกระพี้มันก็จะไม่รอดเอานะลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรประมาทแม้ว่ามันจะเป็นเปลือกกระพี้ แต่เราก็ ควร มีเอาไว้ เพื่อ ความไม่ประมาทแต่ในขณะเดียวกัน การ รักษาศีลที่เราท่องกันศีลห้าข้อเนี่ย นะ การรักษาศีลห้าข้อเนี่ย ก็เปรียบเหมือนเนื้อไม้เป็นเนื้อของไม้แล้วนะเออเป็นเนื้อของไม้ เปรียบอุปมาการรักษาศีลส่งผลให้เกิดสมาธิ แต่ในการ เดียวกัน การที่จะเกิดปัญญานั้นต้องอาศัยวิริยะความเพียรในการเข้าไปเจริญภาวนาเพราะการเจริญภาวนาเปรียบเหมือนกับเราปลุกพระสติให้ตื่น เมื่อพระสติตื่นแล้วพระสติ ก็จะไปดึงเอาปัญญาญาณมาคอย หล่อเลี้ยง ใจ หากใจนั้นเป็นแก่น เนื้อ ของไม้ ก็ถ้าหากว่าปัญญา ที่เป็นปัญญา โลกุตละ จะเป็นปัญญาที่อบรมใจ ให้เกิดฮิริโอตปะความละอายเกรงกลัวต่อบาปทั้งที่ลับและที่แจ้งลับก็คือเราคิดไม่ดีเรารู้สึกละอายแก่ใจโอเครีบขอขมากรรมแล้วก็จบลูกไม่ต้องพูดอะไรให้ใครได้ยินหรอก เพราะ เราไว้ใจเขาได้ยังไงถ้าเราพูดไปแล้วเขาจะไม่เอาเราไปว่าต่อ สองไว้ใจเขาเหรอพูดไปแล้วเขาจะพูดเขาจะพูดต่อเราไปในทางที่ดี มั่นใจไหมว่าเขาจะพูดแบบนั้นถ้าเราคิดไม่ดีกับใคร ก็ขอขมากรรมภายใน จบ ให้มันจบแค่ รู้แล้ววาง